ยินดีต้อนรับสู่เรื่องที่ไม่มีใครเล่า รายการที่จะพาคุณเดินทางผ่านเรื่องเล่าที่ไม่ควรถูกเปิดเผย เรื่องที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง และบางครั้งเรื่องเหล่านั้นอาจกำลังเกิดขึ้นกับใครบางคน ในขณะที่คุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ คืนนี้เราจะพาคุณเดินทางไปกับรถเมล์สายหนึ่งในกรุงจาการ์ตา เมืองหลวงของอินโดนีเซีย รถเมล์สายนี้ไม่มีใครกล้าขึ้นหลัง4 ทุ่ม สายที่ไม่เคยมีใครถึงปลายทาง และสายที่มีผู้โดยสารบางคนไม่เคยได้กลับบ้านอีกเลย ในปี 2005 มีข่าวลือสะพัดไปทั่วเมืองจาการ์ตาว่ามีรถเมล์สายหนึ่ง ซึ่งวิ่งในเวลากลางคืนผ่านย่านร้างและป่าช้าเก่า มักเกิดเหตุการณ์ประหลาดอยู่เป็นประจำ ผู้โดยสารหลายรายเล่าว่า เมื่อขึ้นรถช่วงกะดึก จะพบผู้โดยสารบางคนแต่งกายผิดยุค หน้าซีด หรือไม่มีเงาสะท้อนในกระจก บางคนบอกว่าเมื่อจ่ายค่าโดยสารให้กับกระเป๋ารถเมล์แล้ว เงินจะหายไปจากมือโดยไม่ทันแตะมือกัน ที่หลอนยิ่งกว่านั้นคือบางคนที่เคยนั่งรถเมล์สายนี้ ไม่เคยกลับถึงบ้านอีกเลย เรื่องนี้ถูกเล่าต่อกันในหลายเวอร์ชั่น และบางครั้งกลายเป็นตำนานเมือง แต่ก็มีรายงานจากคนท้องถิ่นว่าเคยเจอเหตุการณ์คล้ายกันจริงๆ เริ่มต้นในปี 2005 เมื่อมีข่าวลือแปลกๆ เริ่มแพร่กระจายไปทั่วชานเมืองจาการ์ตาตะวันตก ว่ากันว่ามีรถเมล์คันหนึ่งวิ่งอยู่แค่ตอนกลางคืนเท่านั้น ไม่มีป้าย ไม่มีชื่อสาย ไม่มีแม้แต่คนขับที่ใครจำหน้าได้ แต่กลับมีผู้โดยสารขึ้นรถทุกคืน บางคนกลับถึงบ้านเล่าเรื่องแปลกๆ บางคนหายตัวไป ผู้คนเริ่มหวาดกลัวเมื่อมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดถี่ขึ้น คนที่โดยสารรถเมล์กลางดึกต่างบอกว่า พวกเขาจำไม่ได้ว่าขึ้นรถจากตรงไหน และจำไม่ได้ว่าลงตอนไหน ที่น่าขนลุกคือ รถคันนี้ไม่มีแม้แต่คนขับที่ใครจำได้ และบางครั้งตอนรถจอดก็ไม่มีคนขับอยู่เลย แต่ประตูกลับเปิดอัตโนมัติราวกับเชื้อเชิญให้ขึ้นไป มีคำถามมากมาย ถ้าไม่มีคนขับแล้วรถวิ่งได้ยังไง ถ้าไม่มีใครเห็นป้ายรถเมล์หรือสายรถ แล้วคนทำไมจึงกล้าขึ้นไปบนรถได้ คำตอบเดียวที่ได้จากปากคนที่เคยขึ้นคือ เหมือนมีบางอย่างดึงให้ขึ้นไปเอง มันเหมือนถูกสะกด และนั่นคือเหตุผลที่คนละแวกนี้เริ่มหวาดกลัว แม้บางคนจะไม่เคยเห็นกับตา แต่เรื่องราวที่เล่าต่อกันมาทำให้ไม่มีใครกล้ารอรถเมล์หลังเที่ยงคืน ยกเว้นบังฮาซัน บังฮาซันคนขายโรตีข้างป้ายรถเมล์เล่าว่า เขาเคยเห็นผู้หญิงแต่งตัวชุดสีขาว ยืนรอรถคนเดียวตอนตี 1:30เขาบอกว่าเธอไม่เคลื่อนไหวเลย ยืนอยู่ตรงนั้นเป็นชั่วโมง บังฮาซันยอมรับว่าเขาได้ยินข่าวลือเรื่องรถเมล์คันนี้มานานแล้ว แต่เขาก็ยังคงมาขายของอยู่ดี เขาบอกว่าฉันต้องหาเลี้ยงลูกเมีย แค่ยืนใกล้ๆก็พอแล้ว ไม่ขึ้นไปก็ไม่เป็นไร แต่สิ่งที่เขาเห็นในคืนนั้นทำให้เขาไม่กล้าแม้แต่จะเหลือบตาไปมองที่ป้ายรถเมล์อีกเลย เขาเล่าว่ารถเมล์คันหนึ่งแล่นเข้ามาโดยไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีแสงไฟ ไม่มีเงาคนขับ หญิงสาวคนนั้นก้าวขึ้นไปบนรถอย่างช้าๆ และรถก็หายเข้าไปในความมืดเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง อาปุงเป็นพนักงานขับรถเมล์มากว่า 10 ปี ในคืนนั้นเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำงาน แต่ได้รับโทรศัพท์ด่วนจากหัวหน้าสถานีตอน 5 ทุ่ม ให้มาขับรถสาย 47A แทนคนขับหลักที่ลาป่วยกระทันหัน อากุงลังเลในตอนแรกเพราะรู้ดีว่าสาย 47A มีเรื่องเล่าประหลาดมานาน โดยเฉพาะช่วงรอบตี 1ถึงตี 3เป็นช่วงที่ไม่มีใครอยากขับ แต่ด้วยภาระหนี้สินและลูกที่ยังเรียนอยู่ เขาจึงกัดฟันรับงานนั้น เขาจำได้ว่าในคืนวันนั้นทุกอย่างดูผิดปกติ อากาศเย็นผิดปกติ แม้จะเป็นฤดูร้อน เครื่องวิทยุที่ปกติจะมีเสียงพูดคุยของพนักงานกลับเงียบสนิท และเมื่อเขาออกจากอู่ รถก็เบาแปลกๆราวกับไม่มีน้ำหนัก ผู้โดยสารคนแรกที่ขึ้นมาเป็นหญิงสาวผมยาวชุดขาวซีด เธอขึ้นมาช้าๆ โดยไม่พูดอะไรเลย เธอนั่งที่เบาะแถวหลังสุดฝั่งขวา อยู่ใต้กล้องวงจรปิดพอดี แม้อากุงจะเป็นคนไม่กลัวเรื่องผี แต่เขาก็รู้สึกแปลกๆทันทีที่เธอขึ้นมา อากัปกิริยาของเธอราวกับหุ่นที่ไม่มีชีวิต และที่ทำให้เขาเริ่มหวั่นไหว คือเงาสะท้อนของเธอในกระจกด้านหน้า ซึ่งมันไม่ขยับตามตัวจริง รถวิ่งไปได้ไม่นาน เขาเริ่มรู้สึกว่าเส้นทางนั้นไม่คุ้น ทั้งที่เขาขับเส้นทางนี้มาหลายปี ไฟถนนดับไปทีละดวง เหมือนถูกดูดกลืนไป เสียงในรถเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจของผู้โดยสาร เขาหันไปมองกระจกด้านหลัง และในวินาทีนั้น เขาเห็นผู้โดยสารเต็มคันรถ ทั้งที่มีแค่หญิงสาวคนนั้นขึ้นมาเพียงคนเดียว แต่ละคนมีใบหน้าขาวซีด ไม่แสดงอารมณ์ และนั่งนิ่งราวกับรูปปั้น ไม่มีใครกระพริบตา ไม่มีใครมองออกนอกหน้าต่าง ทุกสายตาจ้องมาที่เขาเพียงคนเดียว เช้าวันต่อมา อากุงตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลด้วยอาการมึนงงและหัวใจเต้นแรงผิดปกติ เขาไม่รู้ตัวเองว่ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร พยาบาลบอกว่า เขาถูกพบหมดสติอยู่ในรถเมล์ที่จอดอยู่ในลานจอดร้างท้ายอู่ตอนตี 3:30โดยไม่มีใครอยู่ใกล้รถคันนั้นเลย เมื่อตำรวจเรียกสอบ อากุงเล่าเพียงว่าหลังจากขับรถผ่านบริเวณสถานีเก่าที่ติดกับป่าช้าโบราณ เขาจำได้ว่าผู้โดยสารที่ขึ้นเริ่มขยับพร้อมกันโดยไม่มีเสียง ไม่มีคำพูด เหมือนพวกเขารู้ว่าจะไปที่ไหน แล้วเธอหญิงสาวผมยาวที่นั่งแถวหลังสุด ลุกขึ้นช้าๆเดินมาทางเขา แต่ใบหน้าของเธอไม่มีดวงตา ไม่มีปาก เป็นเพียงผิวซีดขาวที่เรียบสนิทเหมือนหน้ากาก เขาจำได้ว่าร้องตะโกนและหมดสติไป ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือเมื่อเจ้าหน้าที่สถานีขนส่งนำกล้องวงจรปิดของรถมาตรวจสอบ พบว่าตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีภาพของผู้โดยสารแม้แต่คนเดียว แม้กระทั่งตอนที่อากุงเปิดประตูรับหญิงสาวขึ้นมา ภาพในกล้องก็ไม่มีอะไรเลย ประตูเปิดเอง แต่ไม่มีใครเดินขึ้นมา ในไฟล์บันทึกภาพของกล้อง ขณะอากุงกำลังร้องขอความช่วยเหลือ กลับได้ยินเสียงกระซิบเบาๆชัดเจนว่า ถึงแล้วลงเถอะ เสียงนั้นไม่ได้มาจากปากของอากุง และไม่มีใครสามารถระบุได้ว่าเป็นเสียงของใคร เพราะมันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ มีเพียงไม่กี่คนที่เคยขึ้นรถเมล์คันนั้นแล้วรอดออกมา หนึ่งในนั้นคือเด็กหนุ่มชื่อรีฟาน รีฟานอายุเพียง 19 ปี เป็นนักศึกษาฝึกงานในโรงพิมพ์ เป็นโรงพิมพ์แห่งหนึ่งในย่านจาการ์ตาตะวันออก คืนนั้นเขาเลิกงานช้ากว่าปกติ เพราะต้องช่วยเก็บต้นฉบับหนังสือพิมพ์รอบดึก รีซานพลาดรถเมล์เที่ยวสุดท้ายของปกติ เขาจึงเดินไปยังป้ายรถเมล์หน้าโรงพิมพ์ หวังจะโบกแท็กซี่ แต่แล้วรถเมล์คันหนึ่งก็ค่อยๆแล่นเข้ามาโดยไม่มีเสียงเครื่องยนต์ใดๆ ป้ายหน้ารถไม่ปรากฏชื่อสายหมายเลขใดๆ รีซานลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่เพราะความเหนื่อยล้าและความง่วงจึงตัดสินใจขึ้นรถ เขาเล่าว่าภายในรถว่างเปล่า มีเพียงแสงไฟสลัว และกลิ่นเหม็นอับคล้ายผ้าเก่า เขานั่งเบาะด้านซ้ายถัดจากประตูขึ้นหน้าสุด และไม่นานนัก เขาก็เผลอหลับไป เมื่อเขาสะดุ้งตื่นอีกครั้ง เขาไม่รู้ว่าหลับไปนานแค่ไหน แต่สิ่งที่เห็นคือผู้โดยสารเต็มทุกที่นั่ง และที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ ทุกคนกำลังหันมองมาทางเขา ไม่มีใครกระพริบตา ไม่มีการขยับปากพูด เหมือนรูปปั้นที่มีชีวิต ปีซานรู้สึกได้ถึงไอเย็นเยียบที่แผ่กระจายออกมาจากเบาะด้านหลัง เขาเริ่มร้องขอให้คนขับรถหยุด แต่เมื่อเดินไปด้านหน้ากลับไม่พบคนขับรถเลย พวงมาลัยหมุนเองอย่างช้าๆ และเข็มไมล์ค่อยๆเพิ่มขึ้น เขารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่รถธรรมดา รีซานเริ่มร้องไห้ เขาตะโกนสุดเสียงแต่ไม่มีใครตอบ ไม่มีแม้แต่เสียงของเขาเองสะท้อนกลับมา ความเงียบหนาวเย็นปกคลุมทั่วทั้งรถ เมื่อถึงช่วงที่รถเริ่มชะลอลงบริเวณสามแยกมืดสนิท เขารวบรวมความกล้าทั้งหมด เปิดหน้าต่าง และกระโดดออกไปจากรถที่ยังไม่หยุดสนิท ขาหัก กระดูกซี่โครงร้าว รอยถลอกเต็มตัว เขานอนนิ่งอยู่ข้างถนนในความมืดนานหลายนาที จนกระทั่งมีพลเมืองดีผ่านมาเรียกรถพยาบาล เมื่อถูกถามว่าเกิดอะไรขึ้นบนรถเมล์คันนั้น รีซานตอบเพียงสั้นๆว่า ผมไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ผมรู้ว่าถ้าไม่กระโดดลงมา ผมคงไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้อีกแล้ว เมื่อมีผู้สื่อข่าวท้องถิ่นไปสืบเรื่องนี้ ก็พบว่ารถเมล์สาย 47A เคยเกิดอุบัติเหตุในปี 1995 รถพลิกคว่ำตอนตี 2บริเวณป่าช้าเก่า ผู้โดยสารเสียชีวิตทั้งหมด 17 ราย รวมถึงหญิงสาวคนหนึ่งที่เดินทางกลับจากงานแต่ง ชื่อว่านิตา เธอใส่ชุดสีขาว และไม่มีญาติไปรับศพ เรื่องเล่าอาจเป็นแค่คำบอกต่อ แต่ความกลัวมักมีที่มา และสำหรับใครที่ยังต้องขึ้นรถเมล์ตอนกลางคืนในย่านจาการ์ตาตะวันออก อย่าลืมสังเกตว่ารถที่คุณขึ้นมีชื่อสายหรือไม่ มีเสียงเครื่องยนต์หรือเปล่า และอย่าลืมมองกระจกหลัง เพราะบางทีอาจมีใครสักคนมองกลับมาหาคุณอยู่แล้ว อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องใหม่ทุกสัปดาห์ เพราะบางเรื่องไม่ได้ถูกเล่าเพื่อให้คุณเข้าใจ แต่เพื่อให้คุณระแวงว่ามีใครบางคนกำลังจ้องคุณอยู่ในเงามืด